ของแม่ก็ดังสัตว์แท้
เราเอามีชูบ
ขอบใจ
ก็เป็นหยัง
ยกใส่รถได้บ่
แม่นแล้วก็เอาคนขึ้นไปรถนำป้ายหมู่บ้านเด้อบ้านหยังก่อนนี่ บ้านโนน ลูกจะเบิดบ่นี่ โอ้ โอ้ยเท่าไหร่ก่อนจะขาย
50นะ
ฮะ
50
50,000งามอยู่ ไปก็ซื้อซอยเจ้าให้เจ้าพากันเมื่อ มีเท่านี้
เออหมดเลย
เอาใส่หยังให้
มันมีทอง
ทงก็บ่มี
นี่ เดี๋ยวหาถุงก่อน
กินอยู่บ่ขนม
กิน
<laughs> เดี๋ยวลุงเอามาให้เดี๋ยวหาถุงมาใส่เด้อ มันออกหลายอยู่บ่
บ่หน่อยเดียว
บ่จะมานั่งจะโดนละบ่
โดนแล้วมีคนอยากซื้อ
โอ้ยมันดีอยู่ในโพดหรือเปล่าเขาบ่เห็น ใช้อันเฮือนจะอยู่ไส
คนเหือนบ้าน
เดี๋ยวแจกขนมก่อน กินอยู่ว่ะ กิน เออเอา แจกขนมก่อน
นี่นี่หมดแต่ยังกันมันต้องแย่งกัน
นั่นล่ะ
ขอบใจเด้อ
ซื้อเห็ดปวกใส่ละให้เราเมื่อ
พอดีอ่ะแม่ก็เอาน้ำ
เอาน้ำเบิด
เบิดพอดี
มาเมื่อวันนี้ บ๊ายบาย มาแต่ไทยเด้อ รู้จักไทยอยู่บ่
ฮะ
มาแต่ไทย
เจ้าบ่
เออมาแต่ไทยเฮามาเที่ยว เออใส่บัดนี้พากันเมื่อใส่บัดนี้ โอ้ป้าป้าอ้าวอ้าว ได้เมื่อแล้ว มาอยู่ตั้งโดนตั้งนานขายบ่ทันได้ว่าซั่น <laughs> ไปโชคดี
<laughs>
คือเก่าคือเดิมครับตลาดมองนี้อีกหนึ่งชุมชนที่ แม่ค้า ตั้งแต่พี่ขึ้นมาฮอดพุ่นอาวุโสแม่ใหญ่เฒ่าไปไสอยู่มุมนี้
ดี
นี่เราก็ปู
บ่แม่ใหญ่เฒ่าบ่อยู่ เออบ้านกระป่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวแจกขนมก่อน ไอ้หยังนี่ไอ้หยังปิดไว้นี่ เปิดให้เบิ่งนี่ลูก โอ้ ปูหินนะตัวนี้ โอ้โห โอ้โห
อู้เต็มเลย
บาทขายแนวใด
ใหญ่แห้งเว้ย
หมอเศร้า
ฮะ20,000
เว้ย
นี่มะเขือถุงหนึ่ง10,000
20,000
คือแห้งเว้ย20,000
ของแท้ได้บ่าวหน้านี่เอาหนีบหูได้เลยนี่
นี่อยู่นะ
หนีบหูได้ปะ
นี่นะได้นะ
เต็มเลยบัดนี้โอ้ไกลขนาด โดนๆมีรถผ่านเลยครับจักเพิ่นขายเห็ด
แจกขนมก่อน
แจกหมดทุกคนนะอยากกันนะ
อยากอยู่วะ แจกเด็กหน่อยได้
เด็กน้อยยังอยู่หัวอยู่ไปอาบน้ำไรจะบ่เห็น
แจกแต่เด็กหน่อยผู้ใหญ่ไม่ได้แจกได้
แต่อยู่แหละผู้ใหญ่ก็อยาก
ทั้งกล้วยทั้ง หน่อไม้ มาพี่เด้อผู้ใดอันขาดปีมาพี่เด้อปี
ให้บ่ครบปี
มีอย่างน่าสนใจบ่าวนายสำรวจ พุ่นออกมายังพุ่น
งู
ฮะ
งู ไปแล้วงู
สบายดี อ้าว กินขนม เดี๋ยวให้เดี๋ยวบรรยากาศเด้อครับตลาดหน่อยแคมทางบ้านกะปา ขึ้นตะโอย แขวงสาละวัน คือเก่าคือเดิมมันละ
แถว
นะโอ้ละอันเด้อ
อันนี้
อันนี้ผู้ใดนี่
ในบ้านไง
บ่
ใส่เสื้อ8 โตพุ่น หนาวกว่าหมู่
ไปก่อน มานี่หน่อย
มาแจกหนมแจกหนมแจกหนม
แจกผู้ละอันเด้อผู้ละอันเด้อ
เอา
ได้เบิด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 
บ่าวนายมาหันนอนรับด้วยครับตื่นเลยมาหัวตลาดนี่ <laughs> ตื่นเลย
ได้แล้วบ่นี่ที่ไหนคุณคุณเพื่อนนี่ เอา
พ่นแถวสองมันบ่าวนาย พ่นแถวสองพ่น
ได้แล้วบ่
บ้านเพิงแตกหั่งบานนี่ เอาคักๆบ่าวนาย
เอาคนละห่อก่อนลูก
เ
เดือครับเดือครับ
เออ
นี่ได้ยังสองคนเด็กน้อยขนาดใดนี่ นี่กับนี่นะ
มือ นะครับนะครับ
นี่เลยยังเลยแต่มันยังหุบแม่
อีกหนึ่งบรรยากาศตลาดแคมทางมันกระปานแหละครับได้ขนมเบิดทุกคนเหรอ ใช้บอลได้ขนมได้เบิดทุกคนเหรอ เดี๋ยวจะเอาพาไปแจกทั้งเครื่องเอาพาไปแจกทั้งเครื่อง บ่าวนายมาเนี่ยบ่าวนายจัดระเบียบให้เข้าแถว แล้วก็ให้นบเอาอย่างงาม
เด้อเด้อนั่งลงมาดิเด้อนั่งลงนั่งลงมาดิ เยตะกู้เยตะกู้ เยตะกู้เยตะกู้
เออ
เยตะกู้เยตะกู้เลยว่ะ มานี่พ่อพ่อพ่อ บอกค่อยๆมาดิเขาบอกค่อยๆเด้อมาดิเด้อ
เดี๋ยวพยาบาลนายจะชี้แจง
เขาบอกค่อยๆเด้อมาดิเด้อ เดี๋ยวสร้างกับเสือมันสออกมากเขาบอกดังเขาบอก
หลังจากชี้แจงแล้วเฮ็ดจะไหนบาทนี่ เฮ็ดจะไหนบาทนี่ แก เออ
เดี๋ยว ช้างกับเสือมันสอบมาได้เฮาจะบอกดัง
บ่นะเชื่อบ่เข้าดอก
เดี๋ยวมาที่นี่เด้อ มันสิมีโตบ่ซ้ำกัน
เอาเล่ไปจ้า
ฮะ เดี๋ยว
เอาว่างลงหาแล้วว่างลงหาแล้ว
เออนั่นแหละ
บ่ซ้ำจะญาติกันเขาเจ็บจังน้อยเขาเหยียบกัน
บ่ให้ญาติบ่ให้ญาติ
เออ
บัดที่นี่
ให้ผู้ละพื้น
เออ
ให้ผู้ละพื้น
ให้เขาไปเปลี่ยนกันเอาบัดที่นี่ บัดที่นี่พวกเฮาบ่ต้องเสียงดังเดี๋ยวช้างกับเสือสิออกมาคาบไปกินในป่าเลย
ไอ้ระเบิดมาแก
เอามาพี่ก่อนมาพี่ก่อน อย่าปากเลยอย่าปากเลย อย่าปากเลยอย่าปากเลยอย่าปากเลย ผู้ใดปากนี่บ่ได้จักโตผู้ใดปากบ่ได้จักโต
เอากิโลละ แม่ชาวเต่า
ตอนแรกกันระเบียบดีอยู่ตามมึงเด้อจักหน่อย
เดี๋ยวช้างเริ่มออกมาเลยช้างเริ่มออกมาแล้วช้างเริ่มมาแล้ว ช้างเริ่มมาแล้ว
เอาว่างลงให้เพื่อนเลือกเอาโลด
เดี๋ยวนี่ให้แม่ลูกอ่อนนี่ให้แม่ลูกอ่อนให้แม่ลูกอ่อน
โอ้ย
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
นี่เด้อนี่ไม่ลูกอ่อนนี่
เอาเสือกับมาบัดนี้เสือกับมาบัดนี้
เอา เอาเลือกเอา
เอาไปมาเร็ว เอาไปได้กัน
ว่าหน้าให้น้องแน่นี่ข้างหลังนี่ เอาให้น้องแน่นี่ให้น้องแน่ เราเสียเวลาแจก
เสือก็เอาบ่อยู่ช้างก็เอาบ่พังบัดนี้
หลังจากแจกขนมแล้วก็แจกเสื้อผ้าหลังจากเสื้อผ้าแล้วก็สิมาขายเครื่องได้บ่นี่
เอาเลยซื้อซอย
โอ้ยบ่ได้แลกเงินมา ลามีหยังแน่
นะ
ฟู
ขนมอุ่น
ใส่เอามาเบิ่งกันนะ จักเท่าไหร่น่ะ ใส่ถุงเอาใส่ถุง
นี่แล้วลูกบาล
ซื้อใหม่ซื้อซอยข่อยแน่
นี่เอาหน่อไม้
เท่าไหร่ เอาใส่ถุง
หน่อไม้นี่นะลูกอ่ะ
ปะโถ เท่าไหร่ ฮะ สุกหรือ เดี๋ยวลุงซื้อยังล่ะเนี่ย <laughs> มาหน้าถือเอานี่น้ำลาน้อยนี่ สามอันนี่ เอาให้อ้ายคนรอนี่
เอาเลยบ่
เอา 3 20
ตายเลย
เดี๋ยวถือไว้ มานี่มานี่สองคนนี่ เดี๋ยวยืนก่อน
ซื้อซอย
อย่าพึ่ง
ซื้อซอยใครแน่
ลุงหาเงินหน่อยก่อน ของเจ้า30ของลา20ปันกันเด้อนี่เด้อเออ
เอาแล้วนี่แน่เลยซอยใครแน่20,000นี่ละ15,000ซื้อซอย
เอาปุไปซื้อซอยเจ้าละวะ
บ่คอยประทัด
บ่
นี่คอยนั่งทำซื้อซอยบ่ต้องจะซื้อซอยของคอย
เอาไปกินหน่อยหนึง
คอยบ่ต้องได้ซื้อซอย
ไปก็เห็นแต่ปิ้งไก่หน้าโปงนั่นแหละ
ช่วยแม่เท่าอยู่เลย ปิ้งไก่หน้าโปง
อ่ะของเจ้าเท่าไหร่
ช่วยแม่
20มันตายแล้วลูก
เอาแล้วช่วยแม่เท่าเลยช่วยแม่เท่าเลย
เท่าไหร่
20,000
20 20 10อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งลูกลุงสีหลง เดี๋ยวของลา20 10 20จะชื่ออะไรอยู่บ่
แบ่ง
เอาแบ่งให้เด้อ
แบ่งให้แม่เฒ่านำเด้อ
เอาน้ำนี่เด้อเช้าเด้อ
แม่ไปเอาฝุ่นไปน้ำเพิ่นน่ะ
เขาซื้อซอยเจ้าแล้วพวกนี้
ยังโมนึง
รับสมัครคนซื้อซอย เดี๋ยวซื้อซอยไม่ไงนี่ก่อน
ใส่ถุง
เอาของเจ้า20,000เนาะ20เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งของเจ้าเท่าไหร่ เอ๊ะโอ้ยมาโอ้ยจักกี่ซอยเล็กหน่อยจักกี่ซอยผู้เฒ่า เดี๋ยว ของไม่เฒ่า30ของเจ้า20นี่มาเอาเงิน จะเอาให้ไม่ใช่เท่านี่30เด้อเอาโอเค
แม่น้ำเด้อเด้อ30เด้อ แบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยว นี่ก่อนเดี๋ยวก่อน รีบลบไม่ค่าหน่อยก่อน โอ้โหย จักพัน จักพัน 10
นี่แหละเอาใช่แล้ว
เท่าไหร่ จักถุง
นี่
10 เป็น 30 40 เดี๋ยว 40 แล้ว ให้อีก 10,000 เอา 10,000 พอ เดี๋ยววันนี้จำซอยหน่อยเด้อ โทษ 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 โอ้ย เดี๋ยว จำซอยหน่อยเด้อ จำซอยลุงหน่อยเด้อ ของเจ้า 10 เป็น 20 เป็น 40 50 ของเจ้า 10 หนึ่งเด้อ เอา ปานลาปานจื้อได้บ่ เดี๋ยวเอาอยู่นี่เด้อ จะไปเอาอยู่หั่น 10,000 เด้อ เออ ลุงซื้อบ่ไหว ลุงกินบ่ไหว ฮะ ซอยลูกข่อย
ซอยละข่อยหม้อหนึ่งเจ้าช่วยละ
เอาเลยก็
เจ้าก็ช่วยข่อยนะ
ฮะ
หนึ่งเลยเจ้า
พี่เบิ่งข่อยบ่ล่ะ
นี่ก็ของหมู่บ่แม่น
จนเหงื่อแตก จนเหงื่อแตกเลยบัดนี้
มาเด้อ ผู้ใดสิมานำ คนอยากมานำมาเด้อ
บ้านประจู บ้านกะปา
เป็นยังไง
เจ็บหัวเลย
ฮะ
ช้างก็เอาบ่อยู่ เสือก็บ่ยั้ง บ่ฟัง
ผู้ใดซั่นนี่ ลูกหรือหลาน
หลาน
ถุงเท่าใด
หมดนี่ 20,000 โอ้ย มันมาอย่างไรอย่างเดียว
กระปูอันเจ้าก็บ่ช่อยหม้อหนึ่ง
มา บักนาว
เออ ขอบใจเจ้าช่อยแล้ว
เอาแล้วมาช่วยค่อยพยายาม เอาแล้วช่วยแม่เฒ่านี่อยู่
มันเหิมแม่ใหญ่ บ่ได้ซื้อซอย
ช่วย
มันเหิมเบิดแล้ว ของเจ้าเท่าไหร่
20,000
ของเจ้า
ข้อย 20
เอาถุงหนึ่ง
20
มาเอา มาเอาเล็กตู้อีกแล้ว
เอาให้เพิ่นนี่ 10 เด้อ
โดย
เออ ของเจ้า 20 20 ให้เพิ่น 10 เด้อ ถุงละเท่าไหร่เกาะ
ถุง 10,000
กดลงมา สองถุง สองถุง ซื้อซอย
สองถุง 5,000
บ่ สองถุง 20
ขอบใจเด้อ
มีทอนอยู่บ่
บ่มี สิไปทอนอยู่ห้าง
อยู่ห้าง
โดย สิไปทอนให้
เจ้าติดเขาไว้ติ เงินทอน
โดย ติดไว้
บักนัดของเจ้าอยู่บ่ บ่ มีแต่บักแตงนี่
โดย
คันจะเอาเบิด ยกซอยข่อยเอาไปโยนใส่หลังรถ ลงมา เออ เอ้ย สบายดี สบายดี บ้านนี่ยังหมู่นี่
บ้านปะลอย
บ้านปะลอย
แม่น
เอาขึ้นหลังรถเฮาโลดละ เออ มาเฮาถือซอย เท่าไหร่ก่อสองถุง
20,000
20,000 เอามาอีกสองถุงก็พอ จะเอาไปเบิด 50 โลด เจ้าถุงหนึ่ง มีกินอยู่บ่กะปู ข่อยซื้อมาแต่บ้านกะปา ซื้อซอยเด็กน้อย
เด้อ
โดย ไป จะซื้อหยัง
ซื้อดี
ซื้อดี โดย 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 หม่องเก่าที่เดิมครับ บรรยากาศดี งัวเล็มหญ้า บะลองปองแปง ถุงจักพัน 10,000 เนาะ อีหยังในนี่ อีหยังในนี่ นี่ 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 อีหยังก็ อีหยังลูกในนี่ กะปูบ่ ตูนแนวใดเนาะ มันออกอยู่บ่
ออกได้
ตูนแนวใด
ตูนกินน้ำไม้นั่นแหละ
ตูนคือหยังตูน ตุน ขายเท่าไหร่อ่ะ
100,000
เอาใสๆ ให้ข่อยบัดนี้
เอาตุ้ยเลยกิน
เอาใสๆ ให้
แม่มาตุ้ยเนาะ
เอาหยังนี่ เอามีบ่ กินบ่มี
กิน
รอ เดี๋ยวลุงไปหามี บ้านนี่หยังนี่ลูก ชื่อบ้าน
บ้านแบง
บ้านแบง สิกินอยู่บ่มีนำลุง ให้ผู้ละสอง ให้ผู้ละสอง อ้าว ไปต้มเด้อ ต้มเด้อ เออ เดี๋ยวจักขอบใจอยู่ มา มา เอามีไปต้ม เอามีไปต้ม ให้ในลาแสดงเนี่ย นี่ คนงามนี่ เอาพี่ลูก พี่ พี่ พี่
ขอบใจ
เอ็ด เอ็ด เออ นี่ นี่ น้อง
แม่
โอ้ย อันนี้เอื้อย อันนี้คนงาม เออ อีหยังวะนี่ เจ้าหั่นละ เจ้าหั่นละ มี เอาไปต้ม
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ได้อันโตอ้นโตตุนมาปล่อยเฮ็ดบุญให้คุณพ่อที่เงินมันยังเหลืออยู่เด้อครับ ที่ลูกชายเราฝากมา 1,000 มันนั่นปล่อยอันโตแล่นน้อยให้เรา อันนี้ได้โตอ้นน้อยมาตัวหนึ่ง แม่ค้าว่าปล่อยลงนี่ว่าซั่น ค่อยสิญาติกันหรอกว่าซั่น เอาซั่นบ่ ปล่อยใส่ ปล่อยใส่นี่ มาปล่อยให้นะ ปล่อยให้นะ เราเป็นเอฟซีอยู่แล้วนี่ โตอ้น โตอ้น บ่กัดบ่หยังดอก มีแต่สวบ
บ่กัดดอก มือขาด
แต่สิปล่อยใส่
สาวปล่อย
น้อยๆ หนึ่ง ปล่อยนี่อีหลีบ่อยู่นี่ มันสิลงถนนเด้
มันสิตายเลย
เอา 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 เอา
สิเอามันได้
ตัวน้อยๆ นึง
พอมันสิไป กำลังงามเนาะ
ปล่อยทางใด
สิกินหรือสิปล่อย
ปล่อยในต้นมันเนาะ
เนาะ ปล่อยเลยนะ
ปล่อย
จับเอาหางมัน จับเอาหางมัน จับหางมัน
เฮ้ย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 
ให้ไปมันครับ
เอาถือว่าปล่อยมันขึ้นสู่ธรรมชาติเด้อครับแล้วแต่มันสิไป มันคงจะไปประมาณนั้นละด้วยความเร็วสูงเต็มพิกัดโอ้ย อึดแนวแล้วพากันมายืนอ่อนเบิ่งอ่อนเหรียญซื่อ
ไปจะเกลือดอก
ๆแต่จะปล่อยมันขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับได้บุญได้กุศลนำกัน ไปอีหละ ฮะ บ่ตายนั่นดิลงเหอะใหม่นี่มันลงไปละพุ่นเอาไป ใส่ประจำที่ประจำที่ประจำที่ของไผเนี่ย ประจำที่
ซื้อกระหอกเลยซื้อซอยกระหอก
ของเจ้ามีหยังเนี่ย ของเจ้า ผู้ชายบ่ได้ซื้อซอย ลำไย
ลำไย
เท่าไหร่
5,000
ฮะ
5,000
5,000 เออ ของเจ้าเด้ของเจ้าเด้ มีหยังเด้
แตง
ถุงกองเท่าไหร่
10,000
ใส่ถุง เออนี่มา
มักนาว
ของพ่อเท่าไหร่
พัน
10ได้ขายยักถุงแล้วบ่มื้อนี้ยะเนี่ย
เอาชื่อช่อยหมดเลยเด้อ
อาวุธคู่
เอานี่ของค่อยนี่มักแตงนี่10,000
10,000เอามาฝากใครไว้ก่อนใส่ถุง โอ้ย
อันนี้ของคอย
คือเย
ฮะเอาใส่ถุง ของแม่นี่เหลืออยู่บ่เฮ็ดสูบจังไดวิธีสูบจังได
วิธีสูบกอก <laughs> ของแม่ก็ดังสัตว์แต่
เราว่ามีชูบเลยแม่บ่ชูบเลยชูบ
สูบมาจากปีแล้ว
แต่น้อยฮอดใหญ่
แต่น้อยหดใหญ่
เออ
สูบแต่อันนี่
เออ
เวลามาขายเครื่องก็เอามานำ
มานำ
เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเด้
เฮ็ดเวียกปะ
เฮ็ดเวียก
บ่
ชูบบ่ได้
บ่แนมนอนเด้สูบบ่
เสียหญ้าเสียหญ้าเสียหญ้าหันสูบได้
เสียหญ้าสูบได้
เสียหญ้าไม่
เอาเสียหญ้าให้
โอ้เสียมือหนึงสิบ่
เสียมือหนึ่งสูบมือหนึ่ง
เนี่ย
หุดเข้า
ใส่ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ฮะ
ลองเบิ่ง
บ่แม่นเราชูบนะคอกๆนี่
อ๋อ
ท่อมนะนี่ชูบ
อ๋อไปเลย
เฮ็ดบ่เป็น บ่มีคนสอนบ่มีคนสอน
ชื่อซอยแน่
นั่นสิซอย
เอาใส่ถุงมา
นี่มักแตงแม่เด้อ
เออเอา10,000ใส่ถุง
สูบให้มีแห้งก่อนค่อยขายสูบมีแห้งก่อนค่อยขาย
เดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ ของเจ้าเท่าไหร่แน่ ใส่ออกมาออกมาออกมานี่เบิ่งนี่ออกมานี่ว่างว่างว่างสิไล่เงินให้ มาเอามาผู้ละอย่าง สิไล่เงินให้มา ถือไว้
มากล้วยเอาว่า
เอาถุงหนึ่งมาเอาผู้ละอันผู้ละอัน ใส่ว่ากล้วยเจ้า โอ้ยเป็นเครือเลย
เป็นเครือเลย
เอาเลยนะยกเทโลเทโลเลยนะ
เจ้าสูบอยู่วะ
เป็นยกเลย
เออยกเทโล
ของผู้ใดแล้วนี่พ่อใหญ่ถือไว้ พ่อใหญ่ถือไว้ถือปืนใหญ่ไว้
ยกก็ได้นี่50นี่
เท่าไหร่
50
นะเห็นบ่
ขอบใจ
หนูเป็นยัง
ยกใส่รถเลยบ่
แม่นแล้วก็เอาคนขึ้นไปรถนำ เท่าไหร่ จักพัน10 20น้ำ
นี่
20 30 40ตีให้10 บาทเด้อ10,000เด้อ
ได้โอเค
50คนงามๆลี่อยู่นี่60
เนาะจะนอกอ่ะ
อย่าขายเบิดพวกนี้เอาจักอันอันหนึ่งอะนะ60 70
ว่าหัวหน้าเอ้ย
80
นี่คนเล่านี่
มา มา
เอาเด็กน้อยนี่
90ใส่อีกถุงหนึ่งมา
นอ
100,000 เฮ้อ บัดนี้เฮา
เยอะดูโยนนะ
ปั่นกันได้อยู่บ่มันบ่มีเงินหน่อยได้ ได้เนาะ
เยอะ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
บอล
บอลได้น้อยชิบไปได้เชียร์หนึ่ง
ปั่นได้เด้อ จื้อเอาเด้อนี่จื้อเอาเด้อ จื้อเอาเด้อเออ มาวันนี้ข้างบนมาไม่ไง
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
ใช่แล้วเมื่อกี้นี่ข้างบนไหนเมื่อกี้นี่
เครือบาทเลยจ้ะอันบาทไง
คือเลย
คนยางกับเครือบาท
เท่าไหร่
10,000
10
หนูไม่บ่เอาบ่
นี่เลย
นะดโปร หนูไม่ได้
เลยลอง
นี่เอาบ่
เยอะ
มาเอามาเอาอันเดียวอันเดียว
หนูไม่เอาบ่
บางนี้บางนี้
ละ
40น้ำไม้กองหนึ่ง50กองหนึ่ง กองหนึ่งกองเท่าไหร่
กองละ10
เออกองหนึ่ง เป็น50มาเอาเงิน เอา
อันที่ลุงมานี่ล่ะ
จื้อเอาเด้อของไผจื้อเอาเด้อ จื้อเด้อจื้อเด้อ
เจ้า5,000เอาบ่
ฮะ
เบิ่ระวังเจ้ามีหยังแน่ของเจ้า มียักอย่าง
นี่15นี่เอ้า
สื่อซอยผู้สาวผู้เฒ่าเฉพาะก่อน
แม่เท่าอัน
โอ้โอ้ไม่เฒ่าโอ้โห
นางลี่เจืองไอ้เจ้าจ้อยดูละดอก
เหมาร่วมคนเด้เหมาเบิดเลย เอ้ย เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่นี่ ใส่เลยหมู่ไหนอีก เอามา เอามา เอาไหนก็ได้ อันเดียวก็เออเอาเหี่ยวๆหน่อยมาเท่าไหร่น่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุง
ใจ
15
แด่ดูรับแด่เลย
พอแล้วอย่าไปปลดมาหลายพอแล้ว เป็นเท่าไหร่15 25 35
35 40
40 45 เหลือหาหนึ่งเอาไปลดหาหนึ่ง เออ
เอาไปให้สวน
เอา จื่อได้บ่ จื่อของเจ้าของได้บ่
จื่อ
ห้าม ห้ามห้ามจกตากันไหน
คิดไรแล้วเนาะ
5,000
เราจื่อห้องเจ้าของบ่ได้
อันตุกบ่ นุ่งจุ่มล็อก อันนอนุ่งมัด
เออ
ไอ้นอนุ่งนอเป็นนะ
จกตากันแท้มื้อนี้
อันนอ อันนี้ดอกอันนอ
อันนอยังอีกบ่จักคำว่าอันนอคือหยังอันนอ
อันนี้บ่เอาบ่
อ๋อ บ่เอา พอแล้ว พอแล้วซ้ำนี้ เออ เอาขึ้นรถใส่แน่ ขึ้นรถใส่แน่ ให้กำลังใจมันค่ำแล้ว เพิ่นก็มาขายอยู่นี่ตลอดนะครับ อยู่เทิงเนินภูนี่ ซื้อซอยผู้เล็กผู้น้อย ให้กำลังใจ
บรรยากาศก็งามเลยเนาะข้างหลัง
โอ้ อะโยนกันไปรถ โยนกันไปรถ เออ นี่ยัดไปนำมื้อนี่ ข่อยก็สิไปย้ายใส่บ้านคือเก่าหั่นล่ะ กินบ่ไหวดอก ซื้อนำเจ้า ข่อยก็ไปย้ายทั้งพุ่น
เออ แล้ว
ย้ายนำเท่าบ้าน
ลูกก็
เออ
ช่อยใช่ไหม
ซื้อซอย
เออ ซื้อซอย ขอบใจ
เออ ให้เจ้าฮ่างเจ้ามีเด้อ เอาเลย เอาเลยเด้อ
บ่เอาเงินดอก เอาเลย
เอาจักถุงก็เอาเลย เด้อ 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 เร็วๆ รถสิมา หยิบเอา หยิบเอา
รถใหญ่สิมาได้
หยิบเอา หยิบเอา ไปได้สิไปได้นี่ เอาเลย เอาเลย ได้แล้วบ่ เอาเลย เจ้าจกเอาเลย
เอาไปเลย
ไป
ให้เล่านั่น ดึงอีก ให้เล่านั่น ดึงอีก เออ ดึงเลย เอาไปเลย เอายังเอา
ไปเด้อ ไปเด้อ ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่
มาแล้ว มาแล้ว เอาไป
เอา มือตำ มือตำ ปัน ปัน ปัน
ใจเด้อ
เออ ชาวบ้านนะครับ พากันออกไปหาอยู่หากิน ไปเฮ็ดหยังบักหล่า
ไปเสียหญ้า
เสียหญ้า
เสียหญ้า
เฒ่าแก่แล้วนี่ใส่ค้ำเส้นบางใหญ่นึง เฒ่าแก่ใหญ่ <laughs> เสียหญ้ามันบ่
แม่มา
บ่ได้ใช้ยาฆ่าบ่
บ่
โอ้
บ่มีเงินซื้อ ใจขอบใจ
ได้หยังล่ะอยู่ในข้างหลังอะ แนวกินอะ ไปสอนหยังมา
สอน
จะไปล่าหยังมา จิส้มเนี่ย
ขอบใจลูก
ป๊าด อีห่วงหยังนี่แม่
ลูกกบ ลูกกบ
ว่ามันลูกขินขากบ่
บ่แม่น
โอ้ ลูกกบ ลูกกบ
อัน
โอ้
แจกไปนำทางไปเรื่อยๆ นำทาง
นี่ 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 มี เอาผัก เอาผักมา
ใส่แล้วได้ยังไง
ได้อีหวก เต็มกระตา บักนาว บักนาว บักนาว
เอา คันอยากกิน
เอาบักนาว เอาบักนาว บักนาว
เฮาบ่มีหม่องเฮ็ดกิน
มะเขือนี่บาด โอ้ย
กินทางหน้า
เดี๋ยว ให้เก็บให้
เมื่อวานนี่เฮาขึ้นมาจากสาละวัน อันเขาขายข้างทางอะนะ ซื้อซอยเด็กน้อยแน่ ผู้เฒ่าแน่ เขาหุ้มขายให้ เฮาก็ซื้อ แต่ว่าบ่มีหม่องเฮ็ดกิน ซื้อมาได้ก็เอามาแจกพวกเจ้านี่
ใจ
เออ เข้าใจปะ เอาแจกพวกเจ้านี่ เอาไว้ก็เน่าไปซื่อๆ นี่
จักสิจับจะได้
หอบเอาหอบเอา
กูว่าสิย่างม่วนๆเนี่ยก็ให้กูหอบนักเมื่อเฮือนเนาะแล้ววะ
จะสิหอบหรือจะสิย่างมันมวน โอ้บักอันนี้ก็มีนี่
บ่ได้บ่
บักอีหยังนี่กินบ่นี่
เขาห้องว่าบ่หยัง
บักโกโด กินว่าซั่นเราจักอยู่ดอกนี่
เออจังไปแบ่งกันเอา
มีไงวัดเอาอย่างนี้อีกเนี่ย เออหน่อไม้เออหน่อไม้แล้วมีกินกันให้เราเขาเลย เอาไปออม
อยู่น่ารักไปเลย
ไปออมใส่กับหัว
ยืนนะ
ถือซอยกัน เอาโอเคนี่เอาอีกแตงอีกเอาแตงอีก
เอานี่เจ้า
เออนักทุกคนบาทนี่
นักทุกคน
ไปเด้อ
ขอบใจ
เลาะเที่ยวไปพุ่นสมวยพุ่นจ้าเอาอีก มันสุกแล้วกินมาทันดอกใช่เหรอบ้านนี้ใช่ป่ะนี่
นี่มันเจิน
โอ้
ของบักสุมเจิ
เมื่อกี้เนี่ยพ่อสองคนอยู่หันเมื่อกี้นี่ว่าจะเอาแนวกินแหงขีละ
แลน
แล่นเข้าป่า
ยาน
ข่อยเบิ่งเจ้าอยู่ได้ว่าจะสิแล่นบ่นี่แต่จะแล่นนี่ก็บ่ได้เลยนี่ข่อยซ่อมอยู่นี่ เจ้าหันบ่แล่น
เป็นหลายคนเลยเพิ่นเลย
เออ
เป็นหลายคนเลย
มีแต่เฮาที่สิย่านเราป่ะป่ะป่ะได้ยัง ไปไสมาได้ยัง เอาใส่ข้างหลังให้เด้อมาจากสวนบ่ หรือฟังบ่เข้าใจ บายบาย เอาต้มเด้อ บ่ ฟังเข้าใจบ่ บ่เข้าใจ เออเอาให้